หงแดงลิเวอร์พูลครับเกือบคาบ้านนะครับดีครับฟอเรนเวียสครับมาช่วยตีเสมอซัดฉลับตามเสมอแมวดำ 1-1 นะครับ โอ้โหฟันไดก็ไปท่าเดิมนะโดนอัดบั้นท้ายครับฉลับเข้าไป ลิเวอร์พูลครับเกือบคาบ้าน3นัดติดครับโอ้โหหลังโดนชนะของ เชมดินทันบี้ครับยิงฉลับขึ้นนำไปก่อนแต่ยังรอดครับเมื่อฟอเรนเวียสครับลากไปยิงฉลับนอร์ดี้มูเคียเล่ครับเปลี่ยนทางเข้าประตูเองทำให้เสมอซันเดอร์แลนด์แมวดำ 1-1 ไปแบบหงอยๆที่แอนฟิลด์นะครับ ลิเวอร์พูลเกมนี้เปลี่ยนตำแหน่งเดียวจากเกมก่อนแอนดรูว์ โรเบร์ตสันครับลงมายืนแบ็กซ้ายหมายความว่าโมซาร่าครับยังนั่งดูเพื่อนต่อไปนะซันเดอร์แลนด์ได้โนอาซาดิกี้ครับกลับมาเป็นตัวจริงโดยมีกรานิตชาก้าคุมเกมแดนกลางให้กับชนันเชมดินทันบี้แล้วก็ไบรอันบรอบบี้เนี่ยคอยลาดตาข่ายนะครับ เกมเนี่ยเจ้าถิ่นเนี่ยคลองบอลได้มากกว่านะแต่หาช่องเจาะไม่เข้าครับโดยมีโอกาส2ไกลของโซบอสไลหน้ากรอบเขตโทษแต่ไปตรงตัวของรูฟ อิซักเนี่ยขยับมารับบอลริมเส้นฝั่งซ้ายก่อนลากลุยเข้าหากรอบเขตโทษครับแล้วตัดสินใจยิงเองก็ซัดข้ามคานไปไกลเลยรูฟครับเตะเปิดเกมไม่ดีดามเอาเกือบเสียประตูครับโซโบไหลมาให้ VS ลุยแหวก3เข้าไปนะกรอบเขตโทษก่อนยิงไปติดขาของรูฟกระดอนออกหลังไปแบบไม่ได้ประตูนะฟุตวิดเลยซันเดอร์แลนด์ครับได้โอกาสบ้างเป็นจังหวะต่อเนื่องจากลูกตั้งเตะซาดิกี้ครับยิงไปติดบล็อกของโกนาเต้บอลกระดอนออกหลังแล้วอันเดรเรเต้ครับตวัดกลับหลังไปเข้ามือของอลิสันเบรเกอร์ แมวดำเนี่ยเกือบได้ประตูเลยครับฮุบตัดบอลได้กลางสนามก่อนลากมาส่องไกลหน้ากรอบเขตโทษครับบอลพุ่งสวยมาก แล้วพ่อหมีครับอลิสันเบรเกอร์ปัดปลายมือแล้วบอลเนี่ยไปชนคาน โซโบครับได้บอลทางซ้ายก่อนเขี่ยมาตัดสินใจส่องไกลไปที่เสาแรกทันทีครับแต่รูฟยังไม่พลาดปัดทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วจังหวะต่อเนื่องเนาะจังหวะเตะมุมครับโกเมสเนี่ยเก็บแถว2ก่อนได้เปิดเข้าในกรอบเขตโทษแม็กอลิสเตอร์ได้สะบัดโหม่งคนเดียวครับบอลตกพื้นก่อนชนเสานอกออกหลังครับโอ้โหถือว่าลูกนี้น่าได้สุดๆครับแต่มันโดนเหลี่ยมนอกมันก็เลยแฉลบออกไป ทันบี้ครับได้ลองซัดไกลบอลไปแฉลบหัวของฟานไดแล้วตกลงมาก่อนอาร์เซนอลเบรเกอร์จะปัดชนคานบนออกหลังแบบเสียเต็มมุมไปนะครับ มาต่อครึ่งหลังครับสล็อตตัดสินใจเปลี่ยนตัวโมซาร่าลงมาละนะครับมาแทนตำแหน่งของโคดี้กัปโปที่โดนถอดออกไป ลิเวอร์พูลพยายามเดินเกมบุกอย่างหนักในครึ่งหลังครับซาร่าได้ยิงยัดเข้าไปติดบล็อกแล้วจังหวะต่อมาโซโบครับลากมายิงเองก็ยังกดไม่ลงครับ เตะมุมทางซ้ายของซันเดอร์แลนด์บ้างนะฉะนั้นของเลเฟครับเปิดมาทางเสาแรกไปให้ทางอันเดรเรเต้โฉบมาโขกสวยแล้วแหละแต่บอลฉลับเสาออกไปนะฮะ เอาไปเอามากลายเป็นแมวดำซันเดอร์แลนด์ครับที่คลองบอลน้อยกว่าครับได้ประตูนำแล้วฟานไดเนี่ยไปจ่ายบอลพลาด เลเฟครับดักได้ก่อนไหลให้กับทันบี้ได้วางเท้ายิงบอลฉลับบั้นท้ายของฟานไดอีกแล้วท่าเดิมนะครับเปลี่ยนทางเข้าไปทางเสาซ้ายมือของอลิสันเบรเกอร์พ่อหมีก็ไปไม่ถึงครับ แม็กอลิสเตอร์ครับพาบอลมาก่อนตัดสินใจยิงไกลหน้ากรอบเขตโทษแต่ก็ยังกดไม่ลงข้ามคานไปไกล เอาไปเอามากลายเป็นความสามารถของฟลอเรนเวียที่แหวกเข้าไปนะเบิกสกอร์แรกของตัวเองได้แล้วครับรับบอลจากโจนก่อนลากเข้ากรอบไปโทษแล้วหาจังหวะก่อนได้ง้างซ้ายนะครับบอลไปแฉลบมูเคเล่ก่อนเข้าประตูไป1-1ฟานไดครับเตะมุมบ้างนะเจ้าถิ่นเปิดมาเข้าหัวฟานไดครับโหม่งแล้วบอลไปติดจดันเคอร์เคสกระดอนออกมาโมซาร่าหวดซ้ำก็ยังไปติดบล็อก แมวดำซันเดอร์แลนด์เนี่ยเกือบได้ประตูชัยจากการสวนกลับเร็วครับจากการเสียเตะมุมรูฟเนี่ยโอ้โหเตะเปิดเกมมาเร็วเลยให้กับทางด้านของไอซิดอร์ครับหลุดเดียวหนีอลิสันเบรเกอร์ไปแล้วครับโอ้โหแต่มีเฟเดริโกเคียซ่าตัวสำรองลิเวอร์พูลเนี่ยวิ่งตามปรากฏไปนะครับก็เลยมาสกัดบนเส้นได้ทันเวลาและบอลมันเบาด้วยนะครับก็มาคุมเส้นประตูไว้ก่อนเกือบแล้วนะเกือบเป็น 2-1 นะจังหวะนี้ครับโอ้โหแล้วเปิดมาจากรูฟเนี่ยมันไม่ล้ำหน้าอยู่แล้วครับวิ่งมาจากแดนตัวเองสุดท้ายครับลิเวอร์พูลทำได้เพียงเสมอกับซันเดอร์แลนด์ 1-1 พลาดโอกาสสอดแทรกขึ้นไปหัวแถวแบบน่าเสียดายนะครับ ก็ถือว่าหงอยๆตามๆกันไปนะสำหรับทางด้านของ หงแดงลิเวอร์พูลครับเกือบคาบ้านแล้วนะฮะ ดีครับที่ยังมาตีเสมอได้ครับไม่งั้น เดี๋ยวมีประเด็นอีกสล็อตเดี๋ยวมีประเด็นอีกนะครับ โอ้เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะหืดจับพอสมควรครับแล้วเกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ย ดูแล้วยังคงไร้มิติอย่างต่อเนื่องนะครับ นะจะเจาะทางริมเส้นเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีตัวเพชรไม่มีตัวทะลุทะลวงนะครับมันก็เลยยากลำบากหน่อยครับเจาะยากแล้วทางด้านของ บ้านของซันเดอร์แลนด์เองก็แน่นหนาอยู่แล้วนะฮะ โหแน่นหนาอยู่แล้วครับก็ตั้งรับกันรู้อยู่แล้วว่าต้องรับลึกกับบางทีนะฮะแต่เจาะยากครับหาทางเจาะไม่ง่ายเลยหงแดงลิเวอร์พูลครับวันนี้ก็ถือว่าเอื่อยๆครึ่งแรกนี่ถือว่า ดูครึ่งแรกนี่ยังเอื่อยอยู่นะเกมทั้งสองทีมยังไม่ได้เปิดแลกกันนะครับเล่นรัดกุมทั้งคู่เลยไม่ได้เปิดเข้าหากันยังระมัดระวังพอสมควรในการที่จะไล่ล่าประตูในครึ่งแรกนะฮะ แล้วมาเปิดประมาณ ผ่านไป1ชั่วโมงครับเกมถึงจะมาเปิดแลกกันจริงๆนะฮะ แล้วก็มาได้ประตูลูกฉลับทั้งสองลูกเนี่ยเป็นลูกฉลับหมดเลยครับยิงฉลับนะครับ โดนฟานไดแล้วก็โดน มูเคเล่นะครับสองคนนี้ก็ถือว่าโอ้นี่ช่วยเกมได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าแก้ปรับกันไปครับปรับหมากกันไปสล็อตก็ตามตำแหน่งนะบางทีก็โจโกเมสก็โดนไปเหลืองก็เอาทางด้านของคริโจนมายืนแบ็คขวาแทนเลย นะครับในส่วนของ ซันเดอร์แลนด์เองก็ตั้งรับ พอได้ประตูขึ้นนำเนี่ยก็จะเน้นรับแล้วฮะรู้แล้วว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยังไงก็ต้องโหมบุกแน่นะ คลองบอลตั้งช่วงท้ายเกมคลองบอลตั้ง 80% อ่ะโหแดงลิเวอร์พูลอ่ะเพื่อที่จะโหมเอาประตูครับแต่ได้แต่คลองบอลนะเอาจริงๆครับเกมรุกการเจาะอะไรต่างๆเนี่ยยังไร้มิติ นะที่ผมเห็นโอ้โหถือว่ายังไร้มิติมากๆนะฮะ ก็ต้องหาคนทะลุทะลวงครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเจาะ ฝั่งริมเส้นเนี่ยก็เป็นงานยากนะครับที่จะมีตัวเจาะแบบนี้ ก็รอติดตามต่อไปครับวันนี้ก็ถือว่าเจ๊ากันไป1-1